ตอนที่เอิ้นเป็นพุทธอะค่ะเอิ้นจะชอบซื้อหวยมากชอบซื้อมากแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าก็พอมาทางพระเจ้าแล้วก็คือเลิกซื้อไปเลยแล้วมีงวดที่แล้วอะค่ะ ก็เหมือนกับร้อนรนมันจะต้องซื้อมันจะต้องซื้ออะไรเงี้ยแล้วเราก็เขียนไปแล้วนะคะเขียนไปแล้วเขียนเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเราก็ส่งไปให้เขาแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่อ่านแล้วเหมือนกับว่าพระวิญญาณก็ทำบอกว่ามันไม่ได้นะลูกมันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็กลับเข้าไปลบ แล้วก็มานั่งแล้ว พระวิญญาณมันไม่ได้นะลูกต้องซื้ออ่ะเพราะว่าลูกคิดว่าลูกต้องถูกอ่ะ <laughs> อะไรเงี้ย แล้วก็ส่งกลับไปอีกก็นานมากเขาก็ไม่อ่านพระวิญญาณก็บอกว่าลูกเดี๋ยวแบบ พ่อจะให้ลูกมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบนั่งแป๊บนึงแล้ว ฟังก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยก็ลบอีก จนคนที่เขารับหวยเขาก็โทรมา น้องเอิญจะเอายังไงเนี่ยจะลบหรือจะส่งจะลบหรือจะส่งโอ้หนูเป็นคริสต์เนาะพี่เนาะพี่ก็รู้แต่ทีเนี้ยงวดนี้เหมือนกับว่าตัวหนูเองนี่แหละจะซื้อแต่พระวิญญาณก็บอกว่าอย่าซื้อเอาไม่เป็นไรพี่หนูไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วอ่ะไม่ซื้อนะก็ยกเลิกไปเลยไม่ซื้อพอตอนหวยออกมันก็ออกเลขที่หนูซื้อแล้วหนูก็แบบ แต่พระเจ้าก็บอกว่าจะให้มากกว่าเนาะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือไม่ได้รู้สึกอะไร พอ4 โมงลูกน้องก็ไลน์มาบอกว่าเจ๊เงินที่เราส่งงานไปอ่ะจริงๆมันต้องรอ60 ถึง 90 วันแต่เนี่ยเขาโอนมาให้เจ๊แล้วเลยนะเขาบอกว่าเขาให้ไปเลยแล้วอ๋อ ก็เลยอ๋อรู้แล้วว่าพระวิญญาณบอกว่าจะให้มากกว่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้และผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจที่อยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าการมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากนะครับคือยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปและพระเจ้ารักพี่น้องส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนไถ่บาปให้แก่พี่น้องหนังสือพระคัมภีร์หนังสือกิจการบทที่10ข้อ38บอกว่าคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระองค์พี่น้องครับผมเชื่อว่าเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านพระองค์จะรักษาท่านพระองค์จะช่วยท่านและขจัด สิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของท่านพระองค์มีฤทธิ์เดชเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าสิ่งนั้นได้เกิดกับชีวิตของผมด้วยพอมาเชื่อพระเยซูชีวิตผมเปลี่ยนไปมากพระเจ้าอวยพรพระเจ้าดูแลปลดปล่อยผมรักษาโรคผมอยากเชิญพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินกับพระองค์เจ้า เป็นลูกของพระองค์ ลูก เชื่อในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่รับลูกมาเป็นลูกของพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้พี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดี ได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอน เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในไฟแห่งการฟื้นฟูรับใช้พระเจ้าและมีการเจิมมีพระพรมากๆมีความโปรดปรานจากพระเจ้ามากๆมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนหรือในงานฟื้นฟูหรือในคำพยานอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ